วันนี้พามาดูอะไรดอกเห็ดนะครับ นางฟ้าภูฐาน ถ่ายถ่ายถ่ายดอก ฐานนะครับภูฐานดำ ดำดำหน้าแรก ชุดที่หนึ่ง สวยบอสวยไหม ออกทุกก้อนนะครับออกทุกก้อน ออกทุกก้อนยุงก็เยอะด้วย พาชมพาชม อันนี้ขนาดว่าเป็นก้อนที่มีปัญหานะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ก้อนที่มีความชื้นเยอะเกินไป มีน้ำขังอยู่ใน ในก้อน ก็ยังออกให้ อืม เดี๋ยวไปชมอีกโรงหนึ่งนะครับ
ตามมาตามมา
มาตาม ฝั่งนี้มันลงบ่มแล้วครับหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสอง โรงที่
ห้า
<laughs> โรงที่ห้าครับ ทำไม ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นก้อนที่ หนึ่งฆ่าเชื้อได้ไม่ค่อยดีนะครับตรงนี้ จะเห็นได้ว่า ก้อนมันถูกเชื้อรากินไปบางส่วน แต่มันก็ยังออกให้นะครับข้างหลังดำๆนี่ เป็นก้อนที่ถูกเชื้อรากินก็ได้เพราะว่า เรานึ่งฆ่าเชื้อไม่หมด นึ่งฆ่าเชื้อไม่ดี แต่เขาก็ยังออกให้นะครับผม ไง
มืดมองไม่เคยเห็น
มืดบ่ อันนี้ก็ปวกขึ้นแล้ว ปวกขึ้นไม้แล้ว
พอเก็บแล้วเนี่ย
เอาเก็บมา ไปเดี๋ยวไปดูอีกโรงนึง เดี๋ยวพาไปดูอีกโรงนึงครับผม ว้า มากเลย ตรงนี้ครับโรงบ่ม ไม่มีอะไรให้ดู <laughs>
คนบ้า ตรงนี้เหรอใช่เหรอ
เออตรงนี้ <laughs> โรงต่อไปครับผม มามา
อ่า
ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับมัน มันเป็นก้อนที่นึ่งฆ่าเชื้อได้ไม่ค่อยดีนะครับ มันจะมีเชื้อราแทรกด้วย แต่ก็ยังออกให้เสือยุงกัด ออกทุกก้อนนะจ๊ะเอ้ย ไม่ทุกก้อนหรอกก้อนเสียไม่ออก อืม อืม
อันนี้ก้อนที่มีปัญหานะคะแต่ว่าก็ยัง เขาก็ยังสามารถที่จะดันออกของเขาได้ โอ้เก่งนะเราอ่ะ อันนี้คือเก็บไปบางส่วนแล้วนะคะ
ฝั่งนี้เป็นนางรมสีเทา นะครับผม ถึงกำหนดเปิดดอกแล้วแต่ยังไม่ได้ย้าย ยังไม่ได้ย้ายเข้าโรง เก็บไปแล้วประมาณ ประมาณสิบโลนะน่าจะได้สิบโล รวมเมื่อวานด้วยแล้วเพิ่งออกใหม่ เชิญชมครับ เชิญทัศนาจร อันนี้เป็นภูฐาน
ดูว่ายังกับดอกไม้ ดอกไม้เห็ดนะคะ ว้าวว้าวอย่างกับดอกไม้เนี่ย เป็นช่อเป็นช่อมาเลย นี่ทำอะไรคะทำอะไรอยู่คะ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่
เดินดู เดินดูก้อนเสียเดินดูก้อนเชื้อ
ตรงนี้ก้อนเสียทำไมเยอะจัง
ไหน
เนี่ย ใช่ไหม เสียยัง เกิดจากอะไรนี่ ใช้ใช้ไฟฉายแล้วนะใช้ไฟฉายส่องอ่า
สายตาไม่ค่อยดี
ตาเขียว
ไม่ใช่
ไม่ไม่
ข้างในมันราเห็ดอยู่
ไม่ไม่เป็นไร
เชื้อมันยังเดินไม่ออกไม่หมดไม่หมด
มันไม่ค่อยแข็งแรงนะปะ
มันเพิ่งสีสีเพิ่งเข้มเลยเนี่ย
ลักษณะเส้นใยของเห็ดที่เดินนะคะ แล้วก็ต้องมาเดิน
ขาม
ดูนี่เลยเว้ยเมื่อมองไม่เคยเห็น
เป็นทรงรากไทร
เป็นทรงรากไทรมันจะเดินมาเลย
ไปเดี๋ยวก่อน
แล้วตอนเย็นเราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะอันนี้ขอ
ไม่เย็นหรอกไม่ถึงเย็นหรอกบ่ายๆนี่แหละ
เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันต่อเลยค่ะว่า เห็ดนางฟ้าที่เก็บไปจะได้ประมาณเท่าไหร่ นี่เลยค่ะขอบคุณค่ะ เก็บเห็ดนะคะ นี่เลย โอ้เก็บหมดแล้วเกลี้ยงหมดเลย จากที่ก่อนหน้าที่เต็ม อันนี้เก็บหมดเลย ได้หนึ่งเข่งใหญ่ เข่งใหญ่ไหม นี่เข่งใหญ่แล้วเนาะ อันนี้คือคือแค่ตรงนี้นะคะยังไม่ได้ไปไปโรงอื่น
ดู
เดี๋ยวโรงอื่นก็ต้องเอาเข่งใหม่มาเพิ่มอีกเลยเนาะไม่พอหรอกนี่ อีกสักเข่งหนึ่งอีก มันมืดมันมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเอาออกมาตรงสว่างสว่าง โอ้ดอกดำๆนะ นางฟ้าภูฐานดำ โอ้ดูดอกนี้อ่ะโอ้โหโอ้
เอาไว้ทำพันธุ์อ่ะ
นะคัดไม่พันเอาไว้
อืม ครับไม่ทำพันธุ์
โอ้
รอบหน้าเราขยายเอง มีทุกอย่าง
เกือบครบวงจรเนี่ยเอาไหม
อืมเอาเลย
เนี่ยไหม เก็บเก็บ ไม่มีมือประคองอ่ะมันแตก
ไป
ไปช่วยกันยก นั่นนะพอยัง
ไปไป
นี่ประมาณกี่โลฮะถึงสิบโลไหม
ไหนนี่นะ
อืมดูนี่
น่าจะประมาณนั้น
โอ้ ลงสว่างแล้วโอ้สวยมากเลย เธอยังสวยเลย
อืม
เดี๋ยวได้วางก่อนยุงกัดแขน เออ เอานางรมข้างหลังนั่นพอเก็บ
แม่ตอนนี้เอาช่วงตอนเบอร์ตอนนี้ อันนี้ตัดชุดแรก
ยกยกยก นี่มันจะได้สักสองตะกร้าสามตะกร้านะนะ นะ เนี่ยได้สามตะกร้าใหญ่นี่เลยเข่ง สามเข่งใหญ่ไม่ใช่สามตะกร้าสามเข่งเลยมา
เราขึ้น
มาเป็นเข่ง ตรงนี้ เก็บตรงนี้อีกตรงนี้มืดนะคะ มองไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวเก็บเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง น่าจะเต็มเข่งนี่พอดีเลยไม่พอหรอกนี่
ในโรงโน้นอีกด้วย
อืมยังเหลืออีกโรงหนึ่ง ค่ะเดี๋ยวเก็บก่อนนะคะมันมืด <laughs>